DIY การทำเปลจากไม้ไผ่ลูกระนาด มันมีวิธีการทำยังไงปะ หัวหน้าเผ่าเนี่ยจะทำให้ดู ได้ไม้ไผ่มาก็เอา มาเฉาะไอ้พวกเศษกิ่งก้านออกอะมันจะบาดดากเอาอีก หลังจากที่เราเนี่ยตัดไม้ไผ่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้มาตัดไม้ไผ่เนี่ยซอยซอยให้ได้ขนาด 80 เซน เนี่ยดูดิ เวลาดูก็ดูให้จบจะได้ทำเป็นเอาไปสร้างรายได้ได้ด้วย เอา น่าสวยไหมเนี่ยโอ้โหลำปล้องปล้องโคตรสวยอะต่อไปเนี่ยเราจะทำข้อต่อความยาวก็ประมาณสัก3 เซน เล็ง ยากไหม ต่อไปก่อนที่เราจะเจาะรูเนี่ยเราต้องมาทำการบากรอยที่เราเนี่ยจะเจาะเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ไม้ไผ่เนี่ยมันแตกต่อไปนะหลังจากที่เราเนี่ยบากเสร็จแล้วเห็นไหมบากดูเลยเวลาทำให้ดูเนี่ยบากปุ๊บก็มาทำการเจาะใช้ขาขวเนี่ยเหยียบไปแล้วก็ทำการเจาะรู เนี่ยดู หลังจากที่หัวหน้าเผ่าเนี่ยทำการเจาะรูเอาไม้ไผ่เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราเนี่ยนำเชือกเอาเชือกควยเนี่ยไปหาซื้อมาราคาไม่กี่บาทมาทำแบบนี้มาดู แบบนี้ขั้นต้น มัดตรงนี้ให้มันเป็นปมก่อน แบบนี้เนี่ยมาดูตากล้อง เนี่ย มัดมาไขว้เข้าไปไขว้มัดมาล็อกไขว้มาฝั่งนี้ ล็อกมาฝั่งนี้ดึงอ้อมมาเห็นเชือกตรงกลางไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเอาเนี่ยร้อยสอดเข้าไปดึงปึ้งปึ้งปึ้งต่อไปการร้อยเชือกให้เราเนี่ยใช้ไม้ไผ่อันเล็กเนี่ยไว้ด้านบนส่วนลำที่มันเป็นท่อนใหญ่เนี่ยใส่ตรงกลางร้อยเข้าไปแบบนี้ เนี่ยร้อยปึ้ง ร้อยฝั่งนี้ก็ร้อยเช่นเดียวกัน เสียบเข้าไป ปึ้งปึ้ง เมื่อเสียบเสร็จแล้วปุ๊บทำยังไงต่ออันนี้คือข้อต่อ ให้เราเนี่ยใช้ข้อต่อเนี่ยมาสอดเข้าไป ลักษณะแบบนี้ทั้งสองฝั่งเห็นไหมดูสิเวลาสอดเนี่ยสอดไป ปึ้งปึ้งแบบนี้ ใช้อันต่อไป ร้อยเข้ามาเหมือนเดิมเนี่ยดูสิเวลาสอดเนี่ยดูสิเสียบเข้าไปปึ้งปึ้งปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม เริ่มเป็นเปลยังไม่เป็นนะ เอาไปเรื่อย เนี่ยไปเรื่อย เอาร้อยเสียบ เอาร้อยไปเรื่อย ซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่นี่แหละ เนี่ยดูเห็นไหมใกล้ยัง อ่ะ เนี่ยเสียบเข้าไป ปึ้งปึ้ง ใช้เวลานานพอสมควรนะฮะในการทำเปลหัวหน้าเผ่า ไม่เน้นสวยแต่เน้นใช้งานได้จริง ดูสิทำให้ดูเนี่ย ทำตาล็อกแรกล็อกแรกอยู่นั่นแหละดีกันเถอะ อ่ะหลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็มัดปมนะให้มันเรียบร้อย เพื่อที่จะไม่ให้ไม้ไผ่เนี่ยมันเลื่อนออก เสร็จปุ๊บทำการมัดปมเลย ปึ้ง เอาต่อไปมาดูการมัดเปลไม้ไผ่จากหน้าเผา มัดเลย ฝึกมาแบบไหน มัดแบบนั้น ปึ้ง ปึ้ง อ่ะต่อไป มาดู หลังจากเสร็จแล้วก็มาทำการทดสอบ เห็นไหมเป็นไงสวยไหม เออมาใกล้ตากล้อง หากพี่ๆทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เอาเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ สรุปสุดท้ายนี้มีใครมีเรื่องใส่ไหมเกี่ยวกับการทำเปลไม้ไผ่ มีไหม ถ้ามีก็เชิญแยกดูสวยไหม เป็นไงสวยไหมตากล้อง
สวย
อ้าวเห็นไหม สวยงามไหม ลองเอาไปทำตามดูแล้วกัน สวัสดี